อ่ากลับทักทายสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนพอกันเด้พี่น้องเอ้ย อากาศ หนาวมื้อนี้พี่น้อง บ่หนาวปานใดดอก กาหน้ากลับมาพอดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งตาเมฆ
เอาสบายดีพี่น้อง มาส่งลูกชายเลยพี่น้อง
มาส่งลูกชายเพิ่นเอาลูกชายเพิ่นไปเล่นเฮือนแต่พุ่น เนาะ ทางพุ่นเพิ่นก็แม่น้อยกับนางอ้นเพิ่นไปขุดจิรอมาพี่น้องเอ้ย เอิ้นพ่อหวันไปกินขัวจิรอว่าซั่นพ่อหวันก็ได้ชวน กาหน้าไปนำไปว่ากันนะ ไปไปไปแป๊บนึงไป ไปกินขวดจิรอของเขาก่อน เนาะ ไปพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นได้จิรอหลายว่าซั่น แล้วก็ไปซื้อเพิ่มอยู่ตลาดเอาเงินกันว่าซั่น <laughs> โอเคไปพูดตาเมฆป้าตาเมฆเห็น เห็นพอยืนสลูสลอสลออยู่พุ่นเออ เอออยู่เนี่ยฮะ เออเออเนี่ยพุ่นน่ะเห็นพอบ่ ยานพอเมื่อก่อนบ่ หืม ยานพอเมื่อบ่ เพราะ เดี๋ยวยานพ่อเมื่อบ่ฮะสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีก่อนเดี๋ยว สบายดีก่อนเร็ว พุ่นพุ่นยิ้มเห็นพอยิ้มเห็นพออยากมาไปนะไป ไปกินขวดจีรอแป๊บหนึ่งจะเมื่อ เพื่อนเอ้ยเห็นพอบ่ได้เลยพุ่นน่ะ อืม เพื่อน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 กะลักกะลอ โอ้ย <laughs> หัวยิ้ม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 พุ่น พุ่น <laughs> เฮ็ดคือแท้ๆ อืม เฮ็ดคือแท้ๆ ครัวแล้วบ่ ว่าไม่ได้
ขัวแล้วนะพูนพูนคนขัว
ครัวแล้ว อ๋อสบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ปาโถ
ให้ยังบ่มี
พวกเจ้าคือไปหาหามาหลายแท้
ซื้อมานำใด
สวัสดีจ้า
ซื้อ
อืมคือหวายงามแท้
ไหวงามเนาะคนงาม
กันน่ะคือหวายงามแท้เมียตัวน่ะ <laughs>
บ่มีขี้มือล้วนๆนี่
ปาโถ
ไปขุดมาก็ไม่น้อยนี่
ขัวที่รอพี่น้องเลยขัวคือหมู่บ้านเรือแสบนะ
คือแน่นอน เปิดแฟลชดู
ขุดขุดขุดได้ขายเออขุดขุดได้ซื้อ
ขุดเอาได
อ่า
ไปขุดเอาได
เนี่ย เนี่ย เบิ่งในคลิปผู้ใดเห็นไผไปคุย
แล้วก็ซื้อเพิ่มน้ำ
ซื้อเพิ่มน้ำบ่ซื้อหรือปลาบ่
อ๋อซื้ออยู่ ซื้ออยู่ป่าน้ำ
ขวดที่รอพี่น้องเอ้ย
ซื้ออยู่ตลาด
คุณนะปาโถ ใส่เอาเก็บอันนั้นไหมบ่ใส่ใบขี้หูได้พี่น้องนี่ใบขี้หู
ไข่ได้พี่น้องเลย โอ้ยตรงมันแห้งก่อนได้อันนี้ยังใส่น้ำหลังอันนี้นะ
ใบหูได้หลายเออ บ่ใส่ได้หลายก็ได้ใบขี้หูบ่เหลือจะเทื่อใบขี้หูดอก
บุเหลือบ่ ให้มันแห้งก่อนพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดไปแล้วคือแม่งยังตัวใหญ่น่ะ
มาของแซ่บขอยได้ข่อยบ่ได้ให้
แมงเงาแมงเงา
ฮะ
ซุมเจ้ากินเด้อของข่อยเด้อ
ว่าด่างนี่คือกินไปโลๆเลยเดี๋ยวแม่งเงาพี่น้องนี่
เด้อ
แมงเงาขี้เข็บมันกินหมดน่ะ
นี่นี่
ข่อยบ่ให้กินได้ของข่อยได้นี่ได้
โอ้ปาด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 
ข่อยจะไปอันขุดเอาแต่แมงเงานี่มาทอดกินอยู่นี่
เฮ้ย แซ่บกว่าจิรอบ่
หูมันหลายหลาย
แซ่บกว่าจิรอของเงา
ว่า จักแล้วแซ่บ
อ่าพี่น้องนี่
เป็นสิบ่หารหูมันบักหลายๆหนึ่งในหมองป่าในโคกอันนั้นน่ะ
เออ
อืม
บ่
อืม
มันหอมแมงไหมนะมันหอม
ลองซิมเดี๋ยวได้เชอะ
อ่ะโอ้ยจะไปกินเถอะ ไม่เคยกิน
หาสิเป็นหยังวะลอง
ตาเมฆ ยังไงไปเล่นกระปูอ่ะเห็นปูกับยาไปเล่นกระ
เล่นไปเล่นมาอยู่
บ่กินมัน
ปูกับยาบ่ฮะ
ก็ดีนะมันแห้งมีตัวเดียว
วะ หืม
ย่างใส่ปูพู้นแหล้ว
หืม ยางตะปูเลยบ่เห็นหรือบ่ เห็นมันยางตะปูเลยบ่
ดึงผมได้นี่ดึงผมมาได้ดึงดึงผมมาหน่อย
สายปวนนี่ตอนเช้าตอนแรกนี่ยินเสียงเออสายปวนได้พี่น้องเนี่ย
ดึงผมก็ได้นะ จับผมมาทื่นอะไรเพิ่นน่ะ
อืมสายปวน
มาหอมแก้มเลย
เออมาหอมหุ่น
โอ้อากาศเนาะ
เมื่อนั้นนี่ก็มีเพิ่นผู้เดียวแล้ว
นี่พี่น้องดินตัวนี้โด่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้แนมเห็นบัดเทือนพวันนะ
เห็นบัดนี้เนาะ
อ่า
เอายกเบิ่งเอาบัดนี้
อ่าทุ
เปิดแฟลชนะ
นะ
นี
พ่นพ่นพ่
่
เออ
นนี่ใบมะกรูดลงมาเนี่ย้
โอ
น่าเห็นบ่ โอ้ทำนี่กันอยู่ในอาหารอยู่ในอาหารอาหาร
ห้าแสนผมว่าปกติ
แห้งนี่นี่ เออเอานี่ทับลงเออ กิโลเลยพี่น้องเอ้ยสมุนไพรกับจีโปมบ่ อ่าหอมไม่หุยไหม
จ้า หอมแล้วแหละใบขี้หูด
อืม อ่า
ต้องใบกรอบซะก่อนเด้อพี่น้อง
ขวาขวาคือนั่งขาวขวาเนี่ยหวานหวานอันนั้นเพิ่นเสื่อมเอาอันนั้น อันบริษัทน้ำตาลที่
อย่าไปโทษเพิ่นใด
บ่บริษัทน้ำตาลบ่นั่น
เพิ่นนั่น ดีทุกตรงเพิ่นนั่น ไม่มีข้อตำหนิ
<laughs> โอ้หอมใบมะกรูดหอมใบมะกรูด
ได้แล้วอ่ะ จาน คอยรอเลยเด้อจานรอ
อืมอาจารย์มารอ
รอแล้วใส่อย่าง
ให้ไอ้อันนั้นนั่นก่อน
น้อยเขียวแต่หึงแล้วเขียวแล้วก็เขียวอีกเลย
เที่ยวและองค์ให้ผัวอยู่หิวนี่เนาะ
อืม เพิ่นอยากกิน
เขียวเขียวนะคนนี้
หิวได้อดเลย
อาหารแรงนี่มันนี่นะ
อาหารแรงหุงวานนี่ก็อาหารแรงกันนี่แหละพี่น้อง
อาหารแรงนี่ อืม ขวดขวดจีรออ้าว
แรง
สามสี่คนกินกิน
กระหน่าไปเมื่อไหร่วะกระหน่า ทางที่ขวดจีรอก็เริ่มจะหน่ากระหน่าเนอะ อ่าตัวพี่น้อง
แม่มากินนะแม่เอ้ย
นี่มานี่มา นี่ขวดจีรอตา
ของข่อยเด้อนี่เด้อของข่อยเด้อ
ตัว
จิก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 
พิลึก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 
เดี๋ยววะ
อืม ตา
เสิร์ฟเนาะ
เอาอีกแล้วแม่น้อย
เสิร์ฟก็เด้อเสิร์ฟก็เด้อ
อ่าไปไปไปหิวแห้งนะบ่ไม่หน่อยก็ได้
อู้แม่น้อยนี่เนาะ
เสิร์ฟก็เด้อพี่น้องเอ้ย
หิวแห้งอย่างนี้เลย
จานจานมีไอ้
หิวยังวะเนี่ย
จานมีไอ้แม่เงาโอ้แม่งอดบ่แม่หยังแม่เงา
อืมโอ้ยมันนั่งเด้ออ้นเจ้าก่อน
จิกแต่แม่เงาก็ได้
นี่พี่น้อง อือ
กินสะใจไปโลดเถอะฮะทางใด
ทอดจิรอ คักแล้วคักแล้ววันนี้มาแล้วพี่น้องเด้อกินไปพี่น้อง
แม่ครับ แม่เอ้ย
เอาซีเบิ่งไปหน่อย
กินแล้ว
อ่าเป็นไงคักบ่
จ้า ได้บ่เนาะ
ของข่อยอันนี้
อืม อืมแม่เงาเพิ่นเพิ่นมักกินแม่เงาเออฮะ
เป็นไรอ้น
ตามีไข่ไว้เงา
เจ้ากระยา ไข่และเต็มท้องพุ่น
ใส่
นี่เด่น
โอ้ยแม่เงา ห้วยไข่บ่น่ะ
ไข่ได้
อ๋อตัวยันมันไข่เนาะ มามาพี่น้องมากินน้ำกันมา ลงมือแล้วกันน่ะก็ได้อยากกิน โอ้ เนาะ ขวดจิรอ
แม่งอันนี้มันต้องทอดมันยังเหนียวอยู่นี่
เด้อ
จะหลอกพอดีจะหลอก
พี่บอกเลย
อืม
แซ่บบ่
เอาเลยพี่น้องเด้อ
อืม
กินเด้อเข่าเดี๋ยวมันทอดนะ มันน้อยตัวยิ้วเข่านะแม่
เขากินเขา
เที่ยวอยู่พี่น้องเลย ทอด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 
รีบเข่าก็จะมดรีบเลยนะจ๊ะอิ่ม
ทอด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 อยู่
หิวเลยพี่น้อง ไปป่ามา กินข้าวคาบเดียวแต่เช้า
ทอดแบบนี้พวกกินอยู่
อืมไม่พอ
อ่าสบายดีอีกรอบพี่น้อง
ใส่กระปุก
อ่า
พอดีหันหน่อย ถ้าเพิ่นไปเช่า
ตัววักไง
ตามเพิ่นบุกอบ
เออ
เนาะ
แต่ว่ามันคือแบบ
กล้าว่าหกคน
หวยมันลายได้เข้มทางก็มี ประตูทางเลื่อนอยู่ในทางเหรอ
เขาบอกให้ไฟว่าจะเข้าหกโมงเก้าโมงสิบโมงหรือมั้ง
เอามา
ใครบอกมึงเลย
อืม ดูแล้ว
ดูนะ พวกมันมีนี่รีบหาหลักไปหาคุดมากิน
ไปพุ เออยามมันแมมไข่เนาะ
เนาะ
อืม
มันบอกใครอะมันแซ่บแล้วมันตับแน่นอน
มันเลย
ไปเลย
อืม คุดมาจากมากิน
ไปพุดไปเห็ดคลิปนำ
อืม
เอาไม่เอา
ของกินก็ได้เนาะ
อืมแม่นล่ะ
ไม่เอา เฮ้ย
คลิปก็ได้เงินก็ได้
กระปากเลย
เงินก็ได้คิดก็ได้ อิ่มก็ได้อิ่มนะโอ๊ต
เอาเลย
หลานมากิน
เพิ่นบอกกินบอกแม่ค่ะ
อืม
กินแต่หัว
วางกินแต่หัวมันกิน
ลุงเอ้ย
เออนางลุงเด้อ
เออทั้งลูกเลย
ลุง
เออนางลุงมากินมา
ลุงเอ้ย มากินทอดกินล่อลูก
มาเด้อลุงเอ้ย
อืมเราปวด
มันใหม่มันสดเลย
แม่ลูกมากินนะ
มันไหม
เนาะ
อืม หยิบไปแล้วลูก
ใส่ถุงยางอยู่หนึ่งแล้วค่ะกดอยู่
มา
เอาอยู่ในห้องมันอะไรมา
เนาะดูเอา
สบายดีปะลุงเลยค่ะ
ไม่กินบ่วะ
หยิบเอาหลายได้ก็ลูกเอาเดียวพอบอก
กินอะไรกินเดี๋ยวน้ำมันนั่นนี่ กินบ่เนาะ อืม
เนาะ
กินบ่ <laughs> ตอนนี้ ไป คน ใครอยู่ในหน่อยอยู่แล้ว
พ่อเพิ่นบ่ได้มีเรียกพี่น้องเอ้ยนะมาเห็นน้ำลูกเพิ่นเด้อ
ก็เป็นไป
ให้หาเดี๋ยวนี้ฮะ
ติดอ่ะ
ติดพ่อแล้ว
ติดพอเลยเนี่ย
เริ่มให้หาเลยเนาะ อันนั้นได้เพนลุกมากับวนได้บ่อน
มันวาย
ผมว่าหาพอ
เอาเบิ่งมาแรง
บางนิดมือแรง ผมเสียหาย ตัวเนื้อมือแรง
จะทำให้พอกันอย่าง
ให้ก็จำเป็นแล้วเนาะ
อืม
แน่นอน
จำเป็น
อย่างไปเล่นเพื่อนชุมเจ้านะ
อืม เดินมันเขา ยางหวนอยู่แล้ว อันนี้อันไข่น้องตัวได้ลายไปจุ เจ้าไข่ไข่
ซื้อเอามีแต่ตัวผู้
อืมอันชื่อมันต้องผูก
ไข่มันเป็นอย่างไรไข่มันเป็น
ไปบ่ไปทางคุณ
อืม คือทำคุณเนาะ
น้อย น้อยจะเลือกตัวไข่ให้ข่อยเบิ่งเบิ่งหันมันไข่แบบตัวไข่มันเป็นแบบ
ตั้งเลย เรื่องอะไรมา
เบิ่งหันตัวไข่
โอ๊ยต้น
เออ ใช่แหละ
บ่ใส่ขี้จังหวัดแซ่บ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วหัน นี่บอกตัวไข่ เออแม่นเนี่ย
ทางคุณอะไรอยู่ทางนั้นเนาะ
ที่รอนดูได้เจ็ดมือพ่อ
ไปทางนั้นปะ
อืมไปทางคุณเนาะ
อ้วนอ่ะ
อืมไปสบาย
ที่เก็บมันมันจีรอนี่บ่เป็น
บอกว่าคงยาว
นี่เราแต่หน้าตามคือกันเนาะ
สิเทปเป็นจีหล่อหรือจีหล่อเป็นเทป
กันกันที่เราเป็นเก็บ
อืม
มันหน้าตามคือกัน
เบิดโทรศัพท์แม่
อืม
ฟังมัน
แม่
นั่น
เอามามา เดี๋ยวเคาะแม่เลย
เจ้านั่งเจ๋ง
แก้วกับเจ้าแทมกินไป
อืมอิ่มเขาแรงเลย
แหลม
อิ่มไหมกินกับเขาเนาะ
แล้ว
อืม
แล้วแรงพี่น้องเอ้ย
อยู่หันอยู่หันทำยังต้อง
น้อยเดียวเลยห้าสิบพัน
อืม
เดี๋ยว
จะหัวถึงใคร
หนักตัวละหัวไข่กับ
นับโตได้ไหม
นี่แหละนี่แหละทำนี่แหละทำนี่
ใบมะกรูด
หมอนะ
ตำทำฮะ
นับตู้อะไรนะ
ตาสามสิบเนาะ
เดี๋ยว พามาแตงใส่พร้อมนะ
อืม
อืม เอาไปกดเองได้ร้อย
แล้วกูเต็ม แล้วกูก็ห้องพื้นนะ แล้วที่เราไปเท่า อืมครับครับอย่างนี้
ลมหนาวแล้ว
งานนี่มันใหญ่เนาะมันไหว น้ำหนาว
ยำไข่ยำเนี่ยมันจะรอ
น้ำหนาว
กระปูกับมันมันเลย
พอขุดมากินกระปูกับมันจะขุดกระปูอยู่ มาตำป่นลวกมาเซเวอร์น้ำไม่ต้ม เนาะ หนึ่งพักกะหล่ำ
อืม
ยังหวานหวาน แซ่บ แน่เหลือกินมาเนี่ย
ไม่มาขูดพี่น้องเอ้ย
ว่านเนี่ยมันเขาอยากกันกินบ่พอกินเนาะ
หลายกว่าว่าเนี่ยก็ยัง
เอออันนี้สองร้อยตัวคน
ว่าได้หลายตรงนี้
เมื่อวานนี้
มันบ่ร้อยมัน
เจ็ดสิบบาทเออแปดสิบบาท
พุทโตมัน
เนาะ
ไม่ได้ซื้อเพิ่มเป็นวัน มันได้ซื้อเพิ่มกันนะ
อืม
มา
เป็นดังเหรอ
ไม่อยากเข้าไหม
มาใครมา
เอ้าก็มาอืม
เออมาน้ำเจ้ามือ
เขากุ้งอ่ะ มันเห็นเขานะฮะมันอยากเพิ่มมากิน
มันวนกดเนาะ ลบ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 มา บ่ห้องไปนอนไปอยู่หันมาวันไหนก็ไปหาดีนอน
ซูนมันซูนไปได้ในห้องกะกะกะขึ้นประธานซูนหอประตูไปจ้ะ
นั่นแล้วเขาตี มามาเถอะ
ของแถว
เชื่อส่งมึงเด้อมันมันร่วงได้อ๋อลมพัด อ๋ออิ่มมันนะ
เอาเขา
แบบร้ายพี่น้องเลย
กิน
ขวดที่รอฝีมือ พันละเมียเขาก็อ่อน เดี๋ยวจะต้อมือ
พอได้สี่สิบปลายมัน
ที่เพิ่นได้ร้ายกว่าข่อยแล้วมื้อนี้
นะ
เพิ่นได้ร้ายกว่าข่อยมื้อนี้
แดนผมเมื่อวานคนหน่อยกว่า
ข่อยได้สี่สิบเอ็ดเพิ่นได้สี่สิบสาม
นั่น
โอ้ เดือนหนึ่งสองตัว แน่นอนเลย
เลื่อนกันสองตัว
เราพูดเก่งนั่นเลยนะ
อ่ะลาแล้วพี่น้องคลิปหนึ่ง
แทนทางมันหลาย
ว่ากันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะขอบใจทุกแรงทุกเมื่อขอบใจทุกกำลังใจสบายดีบ๊ายบาย